รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD
ร่วมกับ Get Star Digital และ Dance Group Thailand เสนอ Get Star Art Show
Great Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิถีถิ่นวิถีไทย ม่วนอกม่วนใจ เที่ยวเมืองเหนืองามเหลือชาติพันธุ์ นมัสการพระธาตุช่อแฮ และงานสมโภชพระบรมธาตุช่อแฮ 16 ปี ร่วมชมขบวนแห่รวมพลคนปีขาน ฟ้อนบูชาองค์พระธาตุช่อแฮ นมัสการพระธาตุช่อแฮ สีสันชาติพันธุ์มหัศจรรย์เมืองเหนือ ทำพิธีถวายเครื่องสักการะพระธาตุช่อแฮ
กระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเราจะใช้มิติวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก ดังนั้นในปี 2565 เราได้มีการกำหนดพื้นที่ในการจัดมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยใน 4 ภูมิภาคสำหรับจังหวัดแพร่ในวันนี้เป็นพื้นที่ในจังหวัดที่ 3 นะคะ ในวันที่ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็ภายใต้แนวคิดของทางเหนือก็มีการช่วยกันคิดนะคะ คอนเซปต์ของงานก็คือม่วนอกม่วนใจ เที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮนะคะ ก็เนื่องในโอกาสสำคัญที่ทางวัดเองเนี่ยได้มีการบูรณะพระบรมธาตุนะคะช่อแฮสำเร็จเรียบร้อย ในวันนี้จึงเป็นวันแรกที่มีการเปิดนะคะอย่างเป็นทางการแล้วก็ให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะบูชา กิจกรรมในวันนี้ช่วงเช้าที่มีพิธีไหว้ครูแล้วเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการแสดงออกถึงความสำคัญความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกค่ะ สิ่งที่มันสาระคุณค่าที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น คือการเชิดชูครูภูมิปัญญา คือการแสดงออกถึงความกตัญญูและสิ่งสำคัญจะแสดงให้เห็นว่าศิลปะแขนงเนี่ยจะไม่หายไปเนื่องจากมีการสืบสานและก็ถ่ายทอดลงสู่เด็กเยาวชนค่ะ
ครับสำหรับงานมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยเฉลิมพระเกียรติภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ต้องถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับและพี่น้องชาวจังหวัดแพร่เรามีกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่แล้วยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตมีความครบถ้วนทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์นะครับการนำเสนอของดีแต่ละอำเภอแล้วก็การรวบรวมความเป็นจังหวัดภาคเหนือนะครับก็เป็นที่น่าประทับใจครับในนามแม้กระทั่งเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการจัดงานยังประทับใจขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ภาพที่ออกไปสำหรับพี่น้องประชาชนก็คิดว่าทุกท่าน จะได้มีความประทับใจในความ มีวัฒนธรรมของภาคเหนือแล้วก็ที่สำคัญคือความสำเร็จจากความร่วมมือในการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ของทุกภาคส่วนครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับทางจังหวัด นะครับจังหวัดแพร่เจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหัวหน้าส่วนทุกระดับครับที่สนับสนุนให้มีงานนี้และเกิดขึ้นสำเร็จลงได้ด้วยดีครับ
ค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะกับ Art News ได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วพอตอนที่พอเข้าไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ๆวันดีคืนดีเนี่ยนะอาจารย์ศิลป์ก็เรียกผมไปบอกว่าเฮ้ยนายจะไปฝรั่งเศสไหมผมบอกผมไป
ค่ะ
ก็แค่นั้น
แต่นะคะในสัปดาห์หน้านี้ห้ามพลาดเลยค่ะอาจารย์พออาจารย์กลับมาที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างแล้วรูปแบบผลงานศิลปะของอาจารย์เป็นยังไงแรงบันดาลใจตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไง
บ้านหลังนี้นะคะออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมนะคะ ปีพุทธศักราชปีนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะโยก็ยังคงอยู่กับท่านอาจารย์อนันต์ปาณินเหมือนเดิมเลยนะคะ อาจารย์คะหลังจากที่อาจมาแต่งงานแล้วใช่ไหมคะแต่งงานกลับไปแต่งงานที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็เห็นว่าก็กลับไปฝรั่งเศสนะคะแล้วคราวนี้กลับมาเมืองไทยอีกเมื่อไหร่คะอาจารย์
กับอยู่สักพักเนี่ยหลายปีเหมือนกันนะสักพักเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่ง ข้าวเกิดอ่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีการปฏิวัติกันเนี่ย14 ตุลาของเรา
14 ตุลาค่ะ
เหมือนเป็นเกือบเป็นในทั่วโลกแต่ว่าที่ฝรั่งเศสหนักที่สุดที่หนักสุดคือจอมพลเดอโกลเป็นประธานาธิบดีด้วยเขาเป็นทหารแล้วก็เป็นคนที่นิยมสหรัฐอเมริกามาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
การเดินรถทุกอย่าง
ค่ะ
รถเมล์รถใต้ดินรถไฟฟ้ารถอะไรติดหมดเลยแล้วก็ยืดเยื้อมากยืดเยื้อจนทั้งโอ้โห
ค่ะ
ปีนึงยังไม่จบเลยปารีสบุตรเนี่ยทั้งบ้านผมบ้านเตี๋ยวว่า
ค่ะ
เขาไม่ห่วงผมแล้วก็ห่วงหลานหลานเพิ่งออกมาได้
ค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวขวบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นห่วงหลานเขาเป็นห่วงหลานก็เลยต้องกลับมาตอนนั้น
คราวนี้ว่าพออาจารย์กลับมาอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะรูปแบบของงานศิลปะที่แต่ละในส่วนของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงก็มีการแสดงหลักคือการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มต้นมีหอเอกแล้วก็มีธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเป็นผู้ว่าการหลายคนไม่รู้เลยว่าเรามีหอศิลป์อันแรกคือหอศิลป์ศิลป์พีรศรี
ค่ะ ขอถึง
ที่ซอยอัฐการประสิทธิ์
ค่ะอาจารย์คะอย่างงานของอาจารย์อย่างตั้งแต่ตอนที่สมัยเรียนที่ได้รับรางวัลใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ได้แรงบันดาลใจสำหรับงานในชุดแรกๆตอนนู้นเลยนะคะมาจากอะไรล่ะคะ
คือสมัยหนุ่มๆเนี่ยเรายังไม่เป็นตัวเองเต็มที่ 100%ศิลปะเนี่ยมันคือตัวของคุณเองนั่นแหละใช่ไหมแล้วมันไม่มีไม่ตัวคุณเองก็ไม่มีด้วยซ้ำบางทีนะ
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นก็จบละยุคสมัยเรเนซองส์ไงไหมยุคเลโอนาร์โดก็เขียนเหมือนกับบอกคุณมาเป็น
ค่ะ
abstract ตอนนั้นคุณตายไปแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยมันไม่ใช่ละ มันไม่คนมันไม่อยากเป็นอะไรที่มันมีความ สิ่งที่ต้องการก็คืออิสระภาพไงที่เราแสวงหา
ค่ะ
จบ
แล้วตอนในยุคตอนนั้นของอาจารย์ใช่ไหมคะความเป็นเขาเรียกค่ะบุปผาชนเนี่ยค่ะ
โอ้โหชอบมากชอบมาก
มันมามีส่วนกับงานหรือเปล่าคะ
ผมเนี่ยติดตามไอ้พวกนี้นะ
อ่า
ที่เนปาลนะไปดูไปศึกษาเขามาก แล้วหลายคนเนี่ยเชื่อมาว่า เขายังเป็นฤาษีอยู่เลยที่เนปาลเนี่ยยังมีอยู่พวกนี้ครับเป็นพวกที่เป็นนักปรัชญา
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นคำอธิบายนิยามของศิลปะในความของอาจารย์เองอะค่ะ
คือหนึ่งนะ ศิลปะเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้ตั้งใจเกิดมันเกิดเพราะคนพูดศิลปะไม่ใช่จำเป็นนะถ้าจำเป็นแล้วคุณไม่ทำศิลปะคุณไม่เห็นตายเลยงานศิลปะเกิดขึ้นตลอดการเต้นนี่หรอเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง
ค่ะ
หลังเรื่อยมาเหมือนศิลปะคือสิ่งเดียวกันคือสิ่งที่มาอธิบายไม่ได้ไงมันถึงต้องมีบทกวีต้องมีบทเพลงต้องมีเพราะถ้าอธิบายได้ก็จบไม่ต้องมานั่งเขียนรูปใช่ไหมเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ว่าเกิดมาแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างเพื่อที่จะสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะตอบคำถามได้หนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อนะคะถึงในเรื่องงานของอาจารย์นะคะ Guest Star Art Show Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะกำลังคุยกับอาจารย์แบบสนุกเลยถึงมุมมองในเรื่องศิลปะจริงๆเท่าที่ฟังจากอาจารย์มาคะสิ่งหนึ่งที่โยชอบมากเลยที่อาจารย์บอกว่า ตัวบรรยากาศทั้งหมดที่มันเนี่ยมันทำอันนั้นแหละมันมีส่วน กับงานของเรา การเมือง
บอกแน่นอน
หรือสภาวะแวดล้อมที่มันอยู่ข้างล่างตัวนี้เราสามารถหยิบมันมาถ่ายทอดได้หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เพราะเราอธิบายไม่ได้ไงการเมืองมันเกิดเพราะอะไรที่เรารู้เราเข้าใจแต่ว่า
ค่ะ
มันพูดไม่ได้ไงมันถึงได้ออกมาเป็นรูปเขียนเป็นอะไรต่าง
ไอ้ความที่มันพูดออกมาไม่ได้นั่นคือมันจริงๆแล้วมันคือความสนุกในการค้นหา
ก็อย่างกวีที่เขียนเป็นกวีนะการปกครองเรื่องอะไรเรื่องเพราะเขาพูดเฉยๆไม่ได้มันลึกกว่านั้นน่ะเพราะนั้นเขาเขียนเป็นกวีเองแล้วโพยเป็นบุญนะ
ค่ะ
เขารักผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปพูดกับผู้หญิงผู้หญิงเขาไม่รู้เราเขียนกวีพอเขียนกวีปุ๊บเนี่ยผู้หญิงก็รักเขาทันทีไม่นึกออกไหมนึกออกไหม
ค่ะ
มันคืออะไรทั้งอย่างที่เราพูดไม่ออกพูดไม่ได้
ในสมัยนั้นยูว่ามันมีผู้ที่เป็นกวีเยอะมาก มีศิลปินที่เป็นศิลปินเยอะมากโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นบุปผาชนเป็นอะไรที่เป็นการแบ่งเป็นเขาเรียกว่าเบ่งบาน
โอ้โหบุปผาชนนี่ ใช่
ของทั้งกวีทั้งศิลปะอย่างมหาศาล
โอ้นัก ปรัชญา บุปผาชนนี่เขานั่นเลยนะเป็น กวีนี่โอเฉพาะโอเคเลยแล้วก็ดนตรีด้วย พวกบิทเทิลเนี่ยเขาพูดอะไรไม่ได้ไง
ค่ะ
เขาก็แบบโอ้เป็นฮิปปี้มันคืออะไรแต่ตัวเขาเองเขาเป็นฮิปปี้แต่เขาบอกไม่ได้นะว่าเขารู้สึกอะไรต่างๆเมื่อไหร่ที่เขาแต่งเพลงอันนี้คนเข้าใจแล้วโอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างมันมีพอมีงานชุดไหนที่ของอาจารย์ไหมคะที่ตะโกนร้องออกมาด้วยจิตวิญญาณของความเป็นบุปผาชนคะมีบ้างไหมคะ
ไม่มี
ค่ะ
ผมไม่ร้อง
ค่ะ
งานศิลปะของผมไม่ใช่การส่งเสียงดังอาจจะผู้อื่นอาจจะใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปอาจจะแต่ละคนมีวิธีในการออกมาแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่คือแต่ละคนไม่
บางคนอาจจะตะโกนบางคนอาจจะไม่ใช่
แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมาไม่เหมือนกันตั้งแต่กายภาพแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงไปไหนตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราลืมไปว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เมื่อไหร่ที่จบปั๊บเนี่ยนะมันต้องเริ่มต้นใหม่ทันทีเวลาตายปุ๊บเนี่ย มันจะตายยังไงก็แล้วแต่แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่
เหมือนกับโยเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าถ้าประตูบานเก่าไม่ปิด
ใช่ใช่
บานใหม่มันก็จะไม่เปิด
ใช่แล้ว
ก็โยทำไมคะพออาจารย์พูดโยคิดถึงงานของอาจารย์เนี่ยค่ะเพราะทุกครั้งเวลาที่แบบมองงานของอาจารย์ใช่ไหมมันก็จะมีอิสระเสรีในจินตนาการ ตรงนั้นโยว่ามันสนุกอันนี้ตรงนี้เป็นความสำหรับโยเองนะโยไม่ทราบนะแต่สำหรับโยเองแบบเวลาที่มองงานของอาจารย์น่ะมันสร้างจินตนาการ
ผมไม่ อยากไปกำหนดไง
ค่ะ
ก็อย่างเวลา
เนี่ยอย่างเนี้ยอาจารย์เนี่ยพระพวกเนี้ย
มันไม่มีกำหนดไว้เลยว่าโอ้ยจะต้อง ไม่ได้กดกำหนดไว้เลย
อย่างเนี้ยอาจารย์ ครุฑใช่ไหมอาจารย์ เรือใช่ไหมคะเรือพระที่นั่งวะคะเรือพระที่นั่งใช่ไหมคะ
เรือไปได้นั่ง
อันนี้จะนารายณ์ทรงรวยจะพูดไปเรื่อย
อันนี้เพื่อนเขาจะเอาไงเพื่อนก็เห็น
อ๋อ
แต่ไม่เหมือนนะมันพอไม่เคยชินเหมือนเดิม
เรียกว่าอย่างมนุษย์เป็นคนไปตั้งเองว่าต้องอะไรเป็นอะไรยังไงอย่างนั้นเท่านั้น
เหมือนประติมากรรมเนี่ยคุณไปกำหนดเองไง
ค่ะ
เกิดมานี่คนละมัน ถูกบังคับถูกผูกมัดไว้อย่างเรื่องทุกเรื่องอยู่แล้วซึ่งเราต้องหาทางคลี่ไปดีก่อนมันคุณเกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันเป็น
ค่ะ
เหมือนกับมัดขาไปแล้วคุณมีหน้าที่ต้อง ปลดมันออก
ที่เหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ศิลป์บอกไว้สองอย่างใช่ไหมคะว่าเรียนหนังสือกับทำงานศิลปกับศิลปะทำงานศิลปะ มันจะต้องลืมไปก่อน
แค่ปลดมันออกเหมือนเราเดินทางใช่ไหมเดินทางอะไรเนี่ยแบบไม่เลย วายกล้อง4-5 อัน เราเดินไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องทิ้งหมด
ค่ะ แล้วอย่างอาจารย์คะอย่างถ้าเกิดว่าให้อาจารย์เนี่ยพูดถึง งานครั้งล่าสุดดีกว่า exhibition ครั้งล่าสุดที่อาจารย์จัดไป เป็นไงคะอาจารย์
มีบางรูปที่คุณบุญชัยบอกว่า อยากได้นี้นะเนี่ยเมื่อ50 ปีที่แล้วนะที่อาจารย์เขียนเนี่ยโอ้โหอยากเห็นอีกจังเลย ผมบอกมันทำไม่ได้แล้วนอกจากผมจะคำว่า concept นะอย่าลืมมันไม่ใช่อธิบายผมบอกได้คุณบุญชัยได้เลยบางครั้งเราก็ย้อนไปในอดีตบ้างมันไม่เสียหาย
ค่ะ
เราไปรู้สึกเองว่ามันเฮ้ยทำไมเราไม่สนุกกับการอยู่ในอดีตบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเราอยู่ไม่ได้อยู่แล้วแต่เราทำเป็นศิลปะได้เหมือนเราร้องเพลงเนี่ย
เหมือนกับโยค่ะโยจะชอบฟังมากทำให้โยทำงานได้แล้วรู้สึกว่าเราตกไปอยู่ในภวังค์อย่างนั้น
ผมก็ฟังนะไม่ใช่ผมจะฟังแต่เพลงใหม่ๆเพลงเก่าๆผมก็ฟังแต่สาเหตุที่ผม
เดี๋ยวนี้ นะคะ
ย้อนไปถึงอะไรสักอย่างซึ่งไม่รู้ที่ไหนคือไปฟังของแนนสาธิดา
อ๋อ
ที่เขาร้องนั่น
เพลงฉันจะฝันถึง
ไม่ใช่
เพลง
เพลงไอ้นะ
พอล่าสุดในที่โย ชอบฟังโยจะชอบเพลงไอ้นี้ค่ะชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ที่แนนเขาร้อง
คือผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าความรุนแรงเนี่ย ในทางศิลปะมันไม่ได้เกิดจากไอ้การทำให้รุนแรงอย่างศิลปะเนี่ยต้องเพลงแบบโหพัดรุนแรง หรือไม่เพลงนะไม่จำเป็นที่ต้องร้องแบบแรงหรือว่าไอ้ความอ่อนโยนเนี่ย
ต้องดนตรี
พลังของความอ่อนไหวเนี่ย
อ่อนไหว
มันแรงกว่า มันแรงกว่าไอ้สิ่งที่เป็นเรื่อง รุนแรงทางกายภาพพายุมาเนี่ยนะโอ้โหเรากลัวว่ามันแรงแต่หลังจากพายุเนี่ยถ้าเรามีสมาธิเรา ได้เห็นลมอ่อนๆที่หลังจากพายุฝนอันนั้นเนี่ยโอ้โหรุนแรงมาก
ค่ะ ลมบาง
ก็มีจีนนะจะบอกสอนลูกศิษย์เขียนรูปอ่ะ
ๆค่ะ
โอ้เขียนเก่งมากเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่ศิลปะนะเพราะว่ามันต้องไปนู่นเดินทางอีกหมื่นลี้อ่านหนังสืออีกหมื่นเล่มแล้วค่อยกลับมาคุยกันเรื่องเขียนรูป
ลึกซึ้งมากเลยค่ะอาจารย์เนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวโยอาจจะต้องเบรกนะคะเพื่ออะไรคะเดี๋ยวจะไปหาเพลงแนนแล้วอาจารย์ <laughs> เปิดเพลงอะไรบ้างแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวมันมีอยู่
Guest Star Art Show Guest Star Art Show.
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ เห็นงานกลายเป็นว่าโยชอบอ่ะงานภาพถ่ายของอาจารย์อ่ะ
และ
อย่างรูปนี้ค่ะอาจารย์
อ๋ออันนี้เนปาล
นี่เนปาลเนี่ยค่ะ ทำไมอาจารย์ถึงเสน่ห์ของการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
ก็เราไปเที่ยวเนี่ยเราจุดมุ่งหมายเราคือ ไปหาพวกเขาไงใช่ไหมนึกออกไหม
ค่ะ อันนี้ที่ไหนคะอาจารย์
นี่เนปาลนะ
คือแบบว่าการจับจังหวะเนี่ย การจับจังหวะพอดีเป๊ะถ่ายแชะอย่างเงี้ย นะคะ แล้วถ้าหลังจากนี้ล่ะคะอาจารย์มีโครงการอะไรของอาจารย์เองบ้างไหมคะ
ไม่มี
ทั้งเกี่ยวกับเรื่องศิลปะหรือเดินทาง
ไม่เดินทาง คือมีคือเขียนรูปต้องเขียนแน่
ค่ะ
เขียนจนกระทั่งเขียนไม่ไหว
ค่ะ
คนตาย เดินทางก็ต้องเดินแน่เมื่อไหร่ที่ เดินได้ สุขภาพเราเนี่ยตอนนี้คือขาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะทำกายภาพบำบัด
ค่ะ
ตอนแรกทำวันนั้นไปแล้วตอนนี้เหลืออาทิตย์ละครั้งเพื่อให้กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่านะคะโยว่าเนี่ยวันนี้ที่โยคุยกับอาจารย์ทั้งหมดเลยนะคะสิ่งหนึ่งที่โยรู้สึกถึงตัวอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นบุปผาชนตลอดเวลามันก็เป็นบุปผาชนจริงๆนะคะมันมีความอิสระโยรู้สึกว่าไม่ว่าจะคุยกับอาจารย์ในเรื่องของทุกเรื่องในทุกอย่างอ่ะมันดูฟรี
ใช่ใช่ ผมไม่ชอบ มีระเบียบไง <laughs> เวลาใครมาสัมภาษณ์เนี่ยจะเละไปเลยเพราะว่าเราไม่อยากอยู่ใน กรอบของการสัมภาษณ์
คราวนี้สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์นะคะวันนี้ที่บอกว่าวันนี้นะโยบอกว่าโยตอนแรกจะให้อาจารย์ว่าที่บอกให้อาจารย์ดูไม่เป็นไรแล้วอาจารย์เพราะว่าศิลปะของอาจารย์นะมันอยู่ในทุกๆคำพูดถึงในชีวิตอยู่ทุกอย่างของความเป็นอาจารย์อนันต์อยู่แล้วนะคะแล้วมากกว่านั้นโยคิดว่า2 อาทิตย์เนี่ย ได้เรียนรู้อะไรมากมายขนาดโยเองโยฟังแล้วโยรู้สึกว่า พัฒนาการบางอย่างในความคิดเราไปเครียดกับมันเองเราไปกำหนดกับมันเอง
คือ คุยกับปรีชาสาวทองเนี่ยเขาจะวิชาการนะ
ใช่ใช่
โอ้โหเนียบมากเลยนะวิชาการแล้ววิชาการนี่มันมีจริงหรือเปล่า
ฮะ
ก็อย่าว่าแต่วิชาการที่คุณพูดเลยทุกอย่างมันไม่จริงนะนั่นแหละแม้กระทั่งตัวเรายังสงสัยเลยว่ามันจริงหรือเปล่า
ที่บอกก็ย้อนมาตรงที่บอกว่าอาจารย์ศิลป์เหมือนเดิมอะค่ะว่ามันต้องแบ่งเป็นสองอย่าง
ใช่ เพราะวิชาการของผมเนี่ยโอ้โหไม่ถูกเลยจริง
เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวถ้าอาจารย์มีการเดินทางไปที่ไหนและเกิดว่าอาจารย์ถ่ายรูปอะไรอาจารย์อย่าลืมมาอัปเดตให้รายการโยนะคะ
สมัยก่อนใช้ไอ้ medium format นะ
ค่ะ
โอ้สนุกมาก
โอ้โห
แบกขึ้นเขาขึ้นอะไรมีหลายรูปในข้างบนนะเป็นกล้องๆ medium format
เดี๋ยวครั้งหน้ามาอาจารย์เรื่องกล้องล้วนๆเลยค่ะอาจารย์เตรียมเลยค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ต้องการแบบไหมคะ
เรื่อง คนก็บอกว่าเฮ้ยมึงแบกมันขึ้นไปไอ้ตัวไอ้หวันเนี่ยคนเจอด่าว่าไอ้หวันบอกมึงจะแบกไปหาหอก กูจะเซ็งมันหรอ
แล้วเวลาอาจารย์ไปแล้วมีคนช่วยไหมอาจารย์หรือขึ้นเองเลยแบกเอง
ไม่มีใครช่วยใครขึ้นเขาเนี่ยไม่มีใครช่วยใครจริงๆเรื่องจริงนะ
แค่อย่างนั้นที่เขาบอกว่าผู้
ขนาดตายก็ยังทิ้งไว้ข้างทางนะไอ้นี่ก็ผม
ใช่ที่เขาแบบว่าเวลาที่ขึ้นเอเวอเรสต์ใช่ไหมแล้วเขาจะมีอะไรเหมือนหลุมศพอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ไปแล้ว ใช่ใช่ คนตายก็ทิ้งไว้เลยครับไม่เอาลงมามันเอาลงไม่ได้
ตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ อืมเพื่อนเพื่อนโยอ่ะเพิ่งจะไปขึ้นมาปรากฏว่าได้แค่ฐานสองฐานแรกไม่ใช่ไม่ฐาน
คนไทย ไม่ได้เลยนะ คนไทยนี่ขึ้นไปนะขึ้นไปถึงนอนก็ไม่ได้ด้วยห้ามหลับว่าจะต้องผัดกันเนี่ยผัดกันพวกนี้นอนอีกพวกนี้ตื่นพอเขาเขย่าไม่ให้หลับแต่ให้นอนพักเพราะหลับแล้วตายทันทีเพราะว่าร่างกายมัน
ใช่ เย็น
เย็นลงเย็นลงเย็นลง
มันจะเย็น ค่ะโอ้อาจารย์วันนี้แบบว่าสนุกมากมายเลยค่ะต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ให้เกียรติกับโยนะคะวันนี้แบบว่าโยคิดว่าหลายๆคนนะที่ดูมาสองเทปนะได้อะไรไปมากเพราะโยเนี่ยโยบอกว่าตอนนี้นะโยรู้สึกว่าอิสระมากขึ้นรู้สึกว่ามันมีไม่ต้องถามแล้วถามว่าศิลปะของอาจารย์คืออะไรโยว่ามันเป็นทุกอย่างเลยที่อาจารย์พูดมามันเป็นทุกเรื่อง มันอยู่ในชีวิตอ่ะมันอยู่ในทุกๆอย่างที่อาจารย์ทำแล้วโยว่า พอรู้สึกว่าพอเอาตามที่อาจารย์พูดเนี่ยพอเราไม่ไปกำหนดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้มันต้องคืออย่างนั้นมันจะต้องคืออย่างนี้มันมีความมันทำให้เรามีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะอาจารย์ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับโยในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเทแอนด์ค่ะขอขอบคุณสีอาร์ติสติกค่ะขอขอบคุณเดอะมันดาดีเฮอริเทจค่ะขอขอบคุณมิสเตอร์คลินิกค่ะและก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมอริยสมด้วยค่ะที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Great Star Art Show และติดตามอยู่ได้ทางช่อง 9 MCOT HD 30 แห่งนี้ค่ะวันนี้เราทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเรียนหนังสือเพื่อให้ได้ที่หนึ่งสิ่งสำคัญคือทำพื้นฐานตัวเองเนี่ยให้เป็นมนุษย์ปกติธรรมดาต้องให้เกียรติผู้หญิงต้องไม่ทำร้ายผู้ที่อ่อนแอกว่า